ไอไก่นี่มันไม่เนียน มันไม่เนียนนะไอไก่ตัวเนี้ย ไอไก่ตัวเนี้ยมันไม่เนียนนะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมโอเคโอเคนะครับกับ korokero จังอ่ะอยู่ไหนวะ
เย้สวัสดีค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
แพนกล้องไม่เห็นเราเหรอเราอุตส่าห์จะวิ่งออกมา
อ๋อเละเละเละ
ไอ้
<laughs> โอเคครับผมยินดีต้อนรับโคโรจังกลับมาจากเที่ยวต่างจังหวัดด้วยนะฮะ
เย้
ไอเที่ยวมาสนุกไหม
ไม่เห็นได้เที่ยวเลยไม่เห็นได้เที่ยวเลย
อ่าเราไปทำอะไรอ่ะ
ไปนอนอยู่เฉยๆ
โอ้ยโคโรนี่เป็นเด็กขี้เกียจนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเลย
<laughs> เดี๋ยวก็ไล่แทงซะหรอก
<laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปแรกสำหรับต้นปีเนี่ยที่ว่าโคโรจังได้เข้ามาอยู่ในช่องเรานะครับผมโม่โคโรไม่มี react เลยเหรอ
อะไรกำลังพยายามกระโดดจะเหยียบหัวเธออยู่
เหยียบไม่ได้โอ้โหเอ้ย
ไม่
โอเควันนี้นะเราจะพาโคโรมาเล่น arcade Game นะครับผมซึ่งเกมแรกที่เราจะพาโคโรมาเล่นก็คือ farmhunt นั่นเองนะครับผมโคโรยังไม่เคยเล่นแน่นอนเพราะไม่เคยพาโคโรมาเล่นใช่ farmhunt farmhunt ที่เป็นขนมปังอ่ะ
ฟาร์มฮัน ทำยังไง อะ นั่นมันฟาร์มเฮาส์
เอ้ย <laughs> มันได้อย่างนี้ มาเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเล่นเลยแล้วกันมา
อุ้ยเธอเต็มจอเลยวะ น่ากลัวมาก
ใจเย็นดีแต่ว่าเนื่องด้วยคนมันน้อยนะไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นเมื่อไหร่นะครับผมแต่ก็ยืนรอไปนะตอนนี้มันหกทับยี่สิบสองอยู่
เราต้องทำอะไรบ้างอะ
คือมันจะมีคนหากับเป็นคนซ่อนซึ่งคนซ่อนน่ะจะเป็นพวกสัตว์ในเกมนี่แหละเป็นแมวเป็นหมูเป็นหมาอะไรเงี้ยสามารถเปลี่ยนร่างได้นะเออก็ไปซ่าอ่าไปซ่อนในแมปไม่ให้คนหาเจอแค่นั้นแหละ
อืม
ต้องเดินแบบเนียนๆอะไรเงี้ยค่อยๆเดิน
เธอเราเจอไมกี้
ใครคือไมกี้เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
เหมือนนะ
นี่ไง นี่ไงเขาคือไมก
เออ ให้เธอดูดีๆเดี๋ยวหัวข้างบนเหมือนหัวล้านเลย
ี้ เขาหัวล้าน
ใช่ไหมหัวคนหัวล้านเลยอะ
ว้ายหัวล้าน
หัวคนหัวล้านจริงๆนะ
เธออย่าบูลลี่เขาสักวันหนึ่งเธอก็หัวล้าน
รู้ได้ไง
<laughs>
เฮ้ยเราไม่หัวล้านหรอกผมว่าจะดกดำ
ไม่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 
เออคนร้อนหรอกไม่มีผมมันเราเป็นกบ
เรามีขนมากมาย ไม่มีนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พูดจามีคนอุ้ยอยู่ๆคนก็เด้งแบบคนแบบออกจากห้องเก่ามาแล้วคนก็เด้งขึ้นมาเป็นยี่สิบคน
<laughs> อะไร วู้
เต็มห้องอ่ะ
คนเต็มไปหมดเลย
อ่านั่นแหละนั่นแหละมาดูกันว่าคนเราจะได้เป็นคนหาหรือว่าเป็นคนซ่อนในตาแรกนะฮะ อุ้ย เราเป็นคนซ่อนคือเราจะเห็นตัวเราปกติแต่ว่าถ้าทางขวามันจะบอกว่าเราเป็นตัวอะไรสามารถวิ่งไปเปลี่ยนได้โดยการเลือกอันแรก แล้วก็ไปคลิกขวาที่สัตว์ตัวนั้น
อ๋อ
โคโรโคโรเป็นคนซ่อนหรือเป็นคนหา
ไม่รู้เหมือนกัน
ทางขวาไปทางขวาขึ้นหน้าสัตว์ปะล่ะ ถ้าขึ้นก็เป็นคนซ่อน
มันคือหน้าสัตว์ไหมอะ
มันมันคือหน้าสัตว์ปะล่ะมันมีปะล่ะทำไมโคโรเงียบอ่ะ
ก็เรางงอยู่อะแล้วเราก็ไม่อยากบอกเธอว่าเธอชอบตลบหลังเราเวลาเราบอก
<laughs> เขาเบาเสียงเกมก่อน
No
อ่ะเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นคนซ่อนฉะนั้นเขา
พอเป็นคนซ่อนมันจะขึ้นว่าอะไรอ่ะ
มันก็ทางขวามันจะมีหน้าสัตว์ไง
มันไม่มีชื่อเหรอ
มีมีมี
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
มันก็จะเป็นชื่อสัตว์ชนิดนั้นไงมี dog มี chicken อะไรพวกนั้นอ่ะ
อ๋อ
เขาเป็นคนซ่อนเหมือนกันคนรู้บอกเขาได้ ว่าแบบเป็นเป็นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อ่า
โอ้โหขอโทษค่ะขอโทษค่ะเขามัวแต่พูดเขามัวแต่พูดเขามัวแต่พูด
สม
อ้าเขาตาย
สมน้ำหน้าจริงๆเลย
คนรู้เป็นคนซ่อนแน่เลยถูกไหม
ทำไมอ่ะเราโดนตีอ่ะ
เออคนรู้โดนตีอยู่เหรอเฮ้ยเขาเห็นไก่กำลังวิ่งหนี คนรู้หรือเปล่า
เขาเป็นไก่ เหรอ
นี่แน่อ้าวไม่ใช่โคโร ใครไม่รู้
เธอมาคนใจร้าย
โคโรคือตัวไหนโคโรตายหรือยังนะ
ตายแล้ว
อ้าวเหรอตายเร็วจัง
อืมเออตายแล้ว
เขาก็
วิ่งตีอยู่
เขาก็ตายเฮ้ยเขาเจอเคียวโคโรแล้วโคโรกำลังหาอยู่ใช่ไหมโคโรเห็นเห็นสีแดงๆปะ มันสามารถเรียกแกะออกมาวางระเบิดได้
อ่าโอเค มาลองดีกว่าโอ้เราฆ่าไก่
<laughs>
เออเราฆ่าไก่เมื่อกี้
คือถ้าเป็นเป็นคนจริงๆมันจะแปะแปะมันจะไม่ตายอ่ะ มันจะไม่ตายทันทีอ่ะ แล้วตรงนี้มีขี้อยู่แสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้ เหมือนจะเห็นว่ะ
คนมีขี้อย่างนั้นเหรอ
มันจะเห็นคนว่ะมันอยู่ข้างบนว่ะ อยู่บนต้นไม้
ยังอยู่บนต้นไม้อย่างนั้นเหรอ
เนี่ยมันอยู่บนต้นไม้ ขึ้นยังไงวะ
นั่นสิ เราก็หาทางขึ้นอยู่นะ
นี่มีคนขึ้นไปแล้ว
โอ้ยตายแน่ เราก็ต้องวิ่งหา
เออ
แต่นะ
ฮะ
เราต้องวิ่งหาคนไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่จนกว่าจะครบว่ามันเหลือสองคนเนี่ยตอนเนี้ยต้องหาทางจับคนร้ายให้ได้
เขาไม่ใช่คนร้ายเขาแค่เป็นคนที่ไม่เหมือนเรา
<laughs> เขาแค่เป็นคนมีหาง
เราเป็นคนชั่วเพราะเราไล่ฆ่าเขาอยู่อย่างนี้ก็คือถ้าเราตายไปแล้วเราจะกลายเป็นคนหา
ใช่
โอ้โฮยิ่งตายยิ่งยากอะดิ
ใช่แล้วยิ่งคนตายเยอะยิ่งยาก
ไม่งั้นเราวางระเบิดดีกว่า
มันเหมือนมีธนูลอยไปลอยมาอยู่นะมันคนไหนวะ
อืมไม่เห็นเห็นเลยนะ
ถ้าตรงนี้ขี้เยอะมาก มันมีคนอยู่แถวนี้
คนเราต้องมีขี้อย่างงั้นเหรอ นี่ไปจำมาจากไหนนะว่าคนเราต้องมีขี้
โคโลขี้ปะล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หาไม่เห็นเจอเลย
เฮ้ย
เจอแต่เธอเต็มไปหมดเลยเอ้ยหมู
เดี๋ยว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 หมายความว่าไงฮะ
<giggles>
เฮ้ย เฮ้ยเห็นพูมันขึ้นตรงนี้
ปุปะ ปุบปับปุบปับ
เวลามันหมดแล้วหนูว่าแล้วมาเขาเฉลย
โอ้เราจมน้ำไม่นะ
ถ้าอยู่แถวนี้อ่ะอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่หาไม่เจอ โอ้ my god โอเคไปรอห้องใหม่ พอเราพอเล่นเป็นอย่าง
นี่
คือถ้าเราเป็นสัตว์เราสามารถกดกวนตีนได้แบบว่ากดปล่อยขี้ให้เขาแบบเอ้ยสงสัยว่ามีขี้อยู่ตรงนี้แสดงว่าต้องมีคนหรือว่ากดยิงผุบ่งบอกจุดอะไรเงี้ย
อา
ล่อตีนอ่ะ เดินหนีก็ได้อะไรเงี้ย กดแล้วก็เดินหนี
อา
แล้วก็มันรู้สึกเหมือนจะมีธนูไว้ยิงสวนด้วยนะ
อา
เขาบอกให้ว่าตอนตอนนี้เขาเป็นคนล่า โคโรซ่อนให้ดีล่ะ
เขาไม่รู้
เรากำลังหาที่ซ่อนอยู่ใช่ไหม
ว่าหลังจากนี้
เขาเราเปลี่ยนร่างด้วยการเอากดอันแรกแล้วก็ไปคลิกขวาที่สัตว์ตัวนั้นนะถ้าเกิดว่าจนตัวหนีไม่รอดก็คือกดแล้วก็วิ่งจูกอะไรเงี้ย
อาอะฮะ
โคโรอยู่ไหนหรอ
เราไม่โง่หรอกเธอ
อ๋อโคโรอุ้ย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 เจอหนึ่ง หนึ่ง เจอหนึ่งหนึ่งคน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 ตายเขาฆ่าได้หนึ่งคน เฮ้ยคนที่เหลืออยู่ไหนนะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนเป็นคนน่ะ
เป็นคนก็วิ่งเป็นคนวิ่งมาเลยโคโรสามารถกด เอฟ ห้า แล้วก็มองไกลๆได้ มองรอบตัวโคโรเธอซ่อนอยู่ตรงไหนอ่ะบอกมาดิเราแบบว่าคิดถึงโคโรอ่ะ แต่ซ่อนเราเยอะเลย
ไม่ต้องคิดถึงเรา
เราไม่ได้ไม่ได้รักกันหรอขาดกันไม่ได้มาโคโรกดล่อตีหน่อยดิโคโรกดพุทกดพูกดขี้ก็ได้
ทำไมเราต้องกดอะ
มันได้แต้มเพิ่มนะ
โอ๊ยเราโดนตีแล้วเราตายแล้ว
เออ ตรงนี้สินะโคโรจัง ทำไมเธออยู่ตรงที่โล่งๆเลยใช่ไหม
ใช่
มันอยู่ใกล้เรามากเลยอะแต่ทำไมเราไม่ได้ตีตัวนี้อะ ถ้าเหมือนฆ่าโคโรเลยอะจริง
เพราะมันเป็นคนชั่วนี่นะ
ใช่เขาเป็นคนดี
เธอเป็นคนชั่วชัดๆมีตรงไหนอย่างนั้นเหรอที่เรียกว่าคนดีเธอตั้งตาฆ่าเรา
เขาเป็นคนดีมากๆ คนดีเสมอ อุ้ย อันนี้เหลือแปดคนเขาไปซ่อนตรงไหนกันวะแมปนี้ก็ดูแบบว่า มันก็โล่งๆนะ
นั่นสินะ
ไอ้ไก่ตัวไหนมันมีพิรุธ เฮ้ย มีคนฆ่ากันตายต่อหน้า เฮ้ย <laughs>
ทำไมอะ เกิดอะไรขึ้น
ไก่ไก่เลือดสาดโคโรอยู่ไหน โคโร โคโรนี่โคโรโคโรมาหาเขาอ้าวหายเลือดสาดแล้ว เมื่อกี้ไก่ตัวนี้เลือดพุ่งอ่ะ
No
เขากำลังขึ้นไปข้างบนเผื่อว่าจะมีใครแอบซ่อน
เมื่อกี้มันมีคนจุดพลุ
ที่ไหน
ตรงลานกว้างๆ
โอ้ย อุ้ยรู้แล้วมันมีไก่อยู่บนหลังคาไอ้ไก่เวนนี่
แล้วเราจะขึ้นไปบนหลังคาได้ยังไงอะ
เข้ามาในบ้านแล้วมันจะมีทางขึ้น
เราก็อยู่ในบ้านนะเธอแต่จะคนละหลังหรือเปล่า
หลังใหญ่อ่ะ
นี่มันใหญ่ไหมนะ
มันมีคนนึงเป็นไก่เฮ้ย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 หลุด
แล้วเธอเป็นไก่หรือเปล่า No ทุกคนไว้อะไรให้พี่พีหน่อยพี่พีเสียชีวิตในหน้าที่
มันไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไปไหนละวะไอ้ไก่ตัวนั้น
ก็อยู่ตะโกน No
มันหายไปแล้วอ่ะมันยิงเราล่วงแล้วมันก็หนีไป
เธอล่วงอย่างนั้นเหรอ เธอแพ้ไก่อย่างนั้นเหรอ
ทำไมอ่ะ
อาจอก
แหม แหม
<chuckles>
แหมไม่คนเก่งไม่คนโลคนเก่งเก่งที่สุดในโซน
อ้าวหมูเลือดออก
ไม่คนโลคนที่เก่งที่สุดในโลกไม่คนโล
เมื่อกี้มันมีคนยิงเรา
เฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้วโอ้ my god เราแพ้กันอีกแล้ว เราเป็นคนหาปะไม่ได้เป็นนี่ เขาจะตามล่าหาโคโรจัง ภารกิจวันนี้คือถ้าฆ่าโคโรได้ถือว่าจบคลิป
ภารกิจของคนชั่ว
โคโรยอมให้เขาฆ่าหน่อยนะ ไม่เจ็บหรอกครั้งแรกอะ่ะมันก็จะเจ็บๆนิดนึงแหละ
นั่นคือภารกิจของคนชั่ว
ทำไมโคโรต้องกระซิบด้วยอ่ะ
อยู่ในที่ซ่อน
โอ๊ย ไอ้ธนูใส่ มันเห็นลูกธนูลอยมา จากทางนี้ ไอ้ไก่นี่มันไม่เนียน มันไม่เนียนนะไอ้ไก่ตัวเนี้ย ไอ้ไก่ตัวเนี้ยมันไม่เนียนอะไร
เฮ้ ย ใส่ไม่ดี
อ้าวใช่เหรอโคโร เฮ้ยไก่มันเดินแปลกๆอ่ะ
เอาขอให้เธออ้วน
ในที่สุดก็
ขอให้เธออ้วนตลอดไปและไม่มีทางผอมได้ในชาตินี้
ในที่สุดก็ฆ่าโคโรได้แล้ว เออในที่สุดก็ฆ่าโคโรจังได้แล้ววิ่งไก่วิ่งอยู่ตัวนึงอ่ะมึง มันต้องใช่แน่ๆเลย
เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ
ฮะ บอกว่ามันไงบอกว่ามันไง
ไม่มีอะไร แน่ใจแน่ใจ
ในใจ เลย ตีเลยเรียบร้อยเสร็จเป็นหนึ่งศพ
เธอนี่มันคนนิสัยไม่ดีชัด
แต่ว่าแบบแรกเห็นว่าทำไมไก่ตัวนี้มันเดินข้างๆวะ <laughs> คาทิ้ง
เธอมันคนแย่
แค่ได้ค่าถือฉันก็
เธอมัน คนแย
ถือว่าภูมิใจที่ได้เกิดมา
่ เธอแย่มากเธอแย่มากเธอแย่มาก เธอแย่มาก
ถึงจะแย่ไงโคโรก็รักใช่
ใครรัก
ฮะ
ใครรัก
โคโรไง
ใครอะ
โคโรไง
เอาเคยพูดเหรอ
ใช่
ไม่เคย
จริงเหรอโคโรไม่รักเราจริงปะ
เราไม่เคยพูดอะไรอย่างนั้นเลยนะ
อืมโคโรอดกินชาบูเลยแหละโคโร
เอาไปกินคนเดียวก็ได้
เออไปเลยไปเลยไปเลย
ได้ ตูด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 เรียกหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้กรุณาติดต่อใหม่ภายหลังค่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> โอ้เวลาแล้วไอ้คนมันอยู่ไหนวะ
ไปคุยกับใครเหรอ
เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีใครอยู่กับเธอแล้ว
<laughs> อยู่กับเราแล้วเหรอ
ให้เธออยู่ของเธอคนเดียวตอนเนี้ย
โอเควันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมถือว่าสะใจแล้วได้ฆ่าโคโรจังอะนะ
นิสัยไม่ดีที่สุดในโลก ทุกคนทุกคนช่วยกันแชร์คลิปนี้ แทนค่าชาบูของโคโรด้วยเพราะว่าโคโร ไอ้เป็นลิงเลย
อ่ะโคโรพูดโคโรพูด
บอกว่าทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้ช่วยดูคลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะคะ เพราะว่าเขาสัญญาว่าถ้าถ้าคลิปเนี้ยคนดูเยอะเขาจะพาไปเลี้ยงชาบู
เราสัญญาตอนไหนอ่ะ
ตอนนี้แหละ
อยู่ไม่นะเราไม่ได้สัญญานะ
สัญญาสัญญาว่าจะพาเราไปเลี้ยงชาบู
อ่าทุกคนถ้าคลิปนี้ถึงแบบสักสองหมื่นวิวเนี่ยจะพาโคโรไปเลี้ยงชาบูวันนั้นทำให้ได้นะสองหมื่นวิว
ทุกคนช่วยกันดูหน่อยอยากกินชาบู
เออสองหมื่นวิวแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายโคโรมาให้ดูด้วยแต่ อาจจะถ่ายแค่มือแล้วกันนะ
No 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 no
โคโรยอมไหมถ่ายถ่ายมืออ่าอ่ายอมน้องๆไหมถ่ายแค่มือ
ได้
เอ้ยมาโอเควันนี้ไปแล้วนะทุกคนชอบกดไลค์ก็แชร์กด subscribe นะอย่าลืมนะสองหมื่นวิวนะเราจะได้เห็นง่ามนิ้วโคโรดูซิว่าจะมีผังผืดไหม
ทำไม เย็ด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 
ก็ไปกบอ่ะ
เธอยังไม่เท้าเป็นกีบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นไรฮะ
เป็นหมู
เธอเป็นกีบแต่มันพูดมันแปลว่าได้หลายอย่างมากเลยนะ
เธอเป็นหมู
เออเป็นหมูก็ยังดีดีกว่าว่าเราเป็นอย่างอื่น
เธอเป็นหมู
เฮ้ย โอเควันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะดูกันเยอะๆนะ
จ้าเดี๋ยวไว้โคโรจะมาเล่นอีกเรื่อยๆนะตอนนี้คือแบบว่าเพิ่งกลับมานะก่อนไปดูคลิปหนึ่งก่อนนะโอเคไหม
โอเค
เฮ้ยบ๊ายบาย
ตอบแทนให้ บ๊ายบาย